สวัสดีครับแฟนคลับทุกท่าน วันนี้นะครับมาพบกันอีกแล้วสำหรับคำทำนายฝันตามตำราของไทยโบราณนะครับ วันนี้ผมจะขอทำนายนะครับสำหรับหลายๆคนที่ฝันเห็นอวัยวะเพศชายนะครับ ฝันเห็นของลับเพศชายนะครับ ก่อนจะพบกับคำทำนายนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ กด subscribe ของทางช่องไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่ได้พลาดสำหรับการรับชมคำทำนายใหม่ๆนะครับ การฝันในลักษณะนี้นะครับ คุณอาจจะไม่ได้เป็นคนที่ลามกนะครับ คุณอาจจะไม่ได้เป็นคนที่คิดไม่ดีนะครับ คุณคิดดีทำดีตลอดนะครับ จู่ๆก็ฝันเห็นเฉยเลยนะครับ บางคนก็ รู้สึกไม่ค่อยชอบเรื่องพวกนี้นะครับ ตื่นขึ้นมาก็อาจจะตกใจนะครับ แต่ผมขอใบ้ไว้ก่อนนะครับ ฝันแบบนี้นี่มีโอกาสลุ้นโชคเหมือนกันนะครับ ฝันเห็นอวัยวะเพศชายนะครับ ฝันเห็นของลับเพศชายนะครับ ผมขอทำนายตามตำราโบราณดังนี้นะครับ ผมขอบอกเลยว่าคุณมีโอกาสที่จะมีเรื่องดีๆนะครับ เข้ามาในชีวิตอย่างต่อเนื่องนะครับ เช่น เรื่องโชคลาภเงินทองนะครับ ที่จะได้เข้ามาแบบไม่คาดคิดนะครับสำหรับคนที่รู้สึกว่าช่วงนี้นะครับ ติดติดขัดขัดทำอะไรก็ติดไปหมดนะครับ คุณกำลังจะหมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะครับ เรื่องร้ายกำลังจะกลายเป็นดีนะครับ ใครที่มีปัญหาทางด้านคดีความอยู่นะครับ คุณจะได้รับข่าวดีในเร็วๆนี้นะครับ อีกทั้งอาการเจ็บป่วยที่คุณเป็นอยู่เนี่ย มีโอกาสจะทุเลาเบาบางลงนะครับ ส่วนด้านการเงินนะครับ ผมบอกไว้ก่อนว่าคุณจะตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะครับ อันนี้คือด้านการงานการเงินนะครับ คุณจะมีผู้ใหญ่นะครับ สนับสนุนนะครับ ให้ธุรกิจคุณคล่องตัวขึ้น ให้งานที่คุณทำเนี่ยดีขึ้นนะครับ คุณมีโอกาสมีเกณฑ์นะครับ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะครับ ได้รับภาระงานที่มากขึ้นความรับผิดชอบมากขึ้นนะครับ แต่ก็มาด้วยตำแหน่งหน้าที่การงานเงินเดือนนะครับ รวมทั้งโชคลาภ การทำงานการเสี่ยงโชคเนี่ยเข้ามาเต็มเต็มเลยนะครับ รายรับนะครับเข้ามาหลายทางมากนะครับ คุณเตรียมตัวเลยนะครับ แต่สิ่งที่ผมจะฝากไว้อย่าลืมบริหารเงินให้ดีนะครับ การจับจ่ายใช้สอยเนี่ยนะครับ พยายามวางแผนการเงินการลงทุนให้ดีนะครับ เงินที่เข้ามาเนี้ยมันจะต่อยอดทำให้คุณรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ ช่วงนี้นะครับ หลายๆอย่างคุณเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับ แต่มันจะมี สังเกตได้นะครับ อาจจะมีคนเข้ามาแอบแฝง เช่นมายืมเงินมาขอความช่วยเหลือนะครับ ช่วยเหลือได้นะครับ แต่ขอให้ดูดีๆก่อนนะครับ เพราะว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะถูกหลอกในเรื่องพวกนี้สูงมากนะครับ ก็ขอให้ไตร่ตรองดีๆว่าเราเต็มใจจะช่วยไหมนะครับ หรือว่าช่วยไปเนี่ยเราจะได้กลับมาไหมนะครับ หรือถ้าเราไม่ได้คิดอะไรว่าเออช่วยเล็กๆน้อยๆนะครับ ถือว่าทำบุญหรือว่าทำให้เขา มีชีวิตที่ดีขึ้นก็ไม่เป็นไรนะครับก็พยายามดูดีๆระวังในเรื่องของการถูกโกงในเรื่องของพวกนี้นะครับส่วนในเรื่องของด้านความรักนะครับคนโสดนะครับ อาจจะได้เพื่อนนะครับ เพื่อนที่คุณสนิทนะตอนนี้นะครับอาจจะมาเป็นแฟนคุณก็ได้นะครับ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับ พยายามพาคู่คุณนะครับไปเติมความหวานบ้างนะครับไปเที่ยวบ้างก็ดีนะครับ ความรักจะได้ รักกันดีแน่นแฟ้นนะครับไม่มีเหตุต้องทะเลาะกันเนาะนะครับส่วนเลขเด็ดเลขนำโชคได้แก่เลขห้า ห้า สี่ สี่ ห้านะครับอย่าลืมนะครับ ฝันดีอย่างนี้นะครับก็อย่าลืมที่จะหมั่นสะสมบุญนะครับตอบแทนบุญคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์นะครับผมเชื่อว่าฝันร้ายจะกลายเป็นดีฝันดีจะดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีกรวยรวยเฮงเฮงทุกท่านสวัสดีครับ